สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 12 พฤษภาคม 2567 เที่ยงตรงครับมีเรื่องแจ้งด่วนเป็นข่าวจากธนาคารธกส.ครับ พรุ่งนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ครับ สำหรับผู้ใช้โทรศัพท์ระบบ Android ครับถ้าระบบปฏิบัติการ Android ต่ำกว่าเวอร์ชั่น 7 นะครับจะใช้แอป BAAC Mobile ไม่ได้นะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดใช้โทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ iOS ถ้าระบบปฏิบัติการ iOS ต่ำกว่าเวอร์ชัน 13 จะใช้แอป BAAC Mobile ไม่ได้พรุ่งนี้ครับ 13 พฤษภาคม 2567 ข้อแนะนำครับ อย่าลืมครับอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับโดยระบบปฏิบัติการ โทรศัพท์ Android นะครับต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันสูงกว่าเวอร์ชัน7 หรืออัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ โทรศัพท์ Android นะครับถ้าโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ iOS ขอให้ท่าน อัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS เป็นเวอร์ชันสูงกว่าเวอร์ชัน13 นะครับหรืออัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 พรุ่งนี้ จึงจะใช้แอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธกส.ได้นะครับในขณะเดียวกัน แอป BAAC Mobile ของธกส.ก็อย่าลืมอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดไว้เลยนะครับ เพื่อยกระดับความปลอดภัยและการใช้งานที่สะดวกขึ้นนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 555 0555 หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ธนาคารธกส www.baac.or.th นะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook ธกส. BAAC Thailand ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ